ทาดา สวัสดีค่ะ Maysa
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
ทำการ์ดกระถางต้นไม้ค่ะ
ว้าว ทำไปทำไมอะคะ
ทำให้มากกับคุณยาย
อ๋อ ให้อาม่าคุณยาย อ้าว ทำไมต้องให้อาม่ากับคุณยายคะ เนื่องในวันอะไรคะ
วันแม่ค่ะ
วันแม่อ่ะแล้วหนูรู้เปล่าว่าวันแม่วันที่เท่าไหร่
2 สิงหา
โอ้โห เก่งมาก โอเค อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะวันนี้
สติ๊กเกอร์ ดอกไม้ ของตกแต่ง
ค่ะ
กรรไกร กาวสองหน้า โบ ลิปปิ้น ลูกกระถางต้นไม้
และก็สุดท้ายกระดาษ
กระดาษ A4
<laughs> กระดาษสานะคะ เอาไว้ห่อ โอเค
กระดาษสา A4
จ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ ค่ะ อันดับแรกเราทำอะไรคะ เราติดกาวสองหน้าที่กระถางใช่ไหม
ได้ค่ะแล้วก็แกะ
ไม่ตัดแกะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาห่อกระถางกัน
ก็
โอเค
แกะก่อนนะ
ค่ะ ตกค่ะ
อันต่อไปค่ะแกะตรงนี้
โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรคะ เอากระดาษขึ้นมาห่อใช่ไหมกระดาษมาเร็วกระดาษขึ้นมาค่ะ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนนี้หม่าม้าช่วยทำนะคะ ตอนนี้เราได้อะไรแล้วคะ Maysa
ได้กระถางต้นไม้
ได้ช่อกระถางต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราจะ
เรื่องของเจ้าสาว
มันของเจ้าสาว เราจะใช้อะไรต่อคะ
ริบบิ้น
ริบบิ้นมาผูกเป็นโบนะคะ รัดให้แน่นใช่ไหม
มารัดให้หน่อย
ได้ค่ะ
หนูว่าต้องติด
โอเค ต่อมา ได้ผูกริบบิ้นแล้วทำอะไรต่อคะ
โบ
ติดโบ
ค่ะ
Maysa มาติดโบเลยค่ะติดเป็นไหม
ติดตรงไหน
ใช่ค่ะ
ติดตรง
ผูกเข้าไป ใช่ค่ะ
รู้สึกกลิ่นมันเหมือนลิปสติกอะ
<laughs> โอเค ตอนนี้ช่อกระถางต้นไม้เราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
สวยไหม
สวย
ขั้นตอนสุดท้ายง่ายมากเลย Maysa ก็ตก
ติดหนู
ค่ะ
ติดหนู
ติดรูปแล้วก็สติกเกอร์แล้วก็ดอกไม้ที่ต้องการเลยค่ะ
ติดแล้วนะ หนูจะติด เอาติดขาด
ได้ไหมคะ แกะได้ไหมลูก
ไว้ใส่มาอันนี้สลับกันด้วยสลับ ทำสลับฝั่ง มาทำเองเลยเหรอเนี่ย และอันละ ใช้สีส้มติด สีส้มมีอันเดียวด้วย
อันนั้นสีลิปสติกหรือสีอะไรอะคะ
แดง
แดง ส้มเหมือนกันหรือส้มเข้ม
อันนี้มันแดงไม่ใช่ส้มเข้ม
โอเคสีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
หงเสือ
หงเซอร์ โอเคติดเลยค่ะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะคะ
เรด
เรด <laughs> โอเค
หนึ่งจ้ะ อัน
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ติดที่ขอบเอาตกออก ไม่ขอบ เอาก็อัน ไปทางนั้น ไปทางนั้น
ก็จะได้เห็นกระถาง Maysa ด้วยค่ะ
วันที่รอคอยที่หนูรอนานที่สุดก็หมายถึง
<laughs> มันอะไรคะมันที่เราคอย
วันที่หนูอยากทำ
อ๋อหนูชอบเหรอคะ ชอบ
เชอรี่ มีเชือก แล้วก็ แมง ดอกขึ้น แล้วก็ ไม่ใช่ อันนี้แตงโม ชอบฝั่งนี้มาก จะนั่ง เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเร็วจังโอเคไหนหันมาโชว์เพื่อนๆสิ
แตงแตงแตง
นี่คือกระถาง การ์ดต้นไม้ การ์ดกระถางต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะการกระถางต้นไม้สวยไหมคะ
โอ้ ไหน Maysa หมุนช้าๆให้เพื่อนๆดูค่อยๆหมุน โอเคหมุนอีกข้างนึงค่ะหมุนรอบเลยโอเค โอ้สวยมากเลย
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
จากนั้นเราก็ทำอะไรต่อคะเอาต้นมะลิมาใส่
จะไหมจะไหม จะไหม อะไรแหลมๆของต้นนั้น
โอ้ยแล้วดอกหลุดหมดแล้ว <laughs> เราต้นนี้เราซื้อมากันตั้งแต่ วันหยุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตั้งแต่วันหยุด
โอเคอ่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ โอเคการ์ดกระถางต้นไม้ของ Maysa เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยงั้นเดี๋ยวเราเอาลงไปให้อาม่ากับคุณยายกัน โอเคไหมคะ งั้น โอเค Maysa ทำพิธีมอบต้นไม้ให้อาม่ากับคุณยายค่ะ เร็ว อ่ะ เอาสิ เอากระถาง โอเค เราไหว้กับคุณย่าด้วยกับอาม่าด้วย โอเค อ่ะ ของคุณยายของคุณยายเดี๋ยวค่อยโอเค โอเคค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ บ๊ายบาย